วันนี้พี่บัสมาสรุปข้อเสียครับน้องสำหรับใครที่บอกว่าสอบติดเป็นข้าราชการตอนอายุเยอะๆเนี่ยนะครับมีอะไรที่เราควรจะต้องเป็นข้อควรระวังบ้าง ก็กติกาพี่บัสจะแนะนำน้องแบบนี้ว่าปกติแล้วเนี่ยนะครับถ้าเผื่อน้องคนไหนนะสอบติดเป็นข้าราชการอายุเยอะเนี่ยมีทั้งหมดอยู่ สาม ข้อที่อาจจะต้องกังวลนิดนึงนะครับเริ่มตั้งแต่เรื่องแรกหลายคนเนี่ยเข้าไปก็หวังเรื่องบำเหน็จบำนาญถูกต้องไหมคราวนี้ตรงบำเหน็จบำนาญเนี่ยเขาคิดจากอายุราชการครับน้อง ดังนั้นการที่เขาคิดจากอายุราชการเราอายุเยอะเนี่ยเออนะครับผลต่างระหว่างอายุเยอะจนที่เราไปเกษียณตรง หกสิบเนี่ยแน่นอนมันจะน้อยกว่าเด็กที่เขาเรียกอะไรครับน้องเด็กที่เขาเพิ่งจบมาใหม่ถูกต้องไหมครับดังนั้นเนี่ยถ้าเรายอมรับจุดนี้ได้ก็ไม่มีประเด็นโอเคไหมถัดมาข้อที่สองครับน้องก็คือเรื่องเกี่ยวกับการเติบโตนะครับเรื่องเกี่ยวกับเงินเดือนต่างๆ หลายคนน่าจะพอรู้แล้วว่าระบบข้าราชการของเราเนี่ยแทบจะไม่นับประสบการณ์ของเอกชนเลย ความหมายก็คือเวลาที่เราเนี่ยอายุเยอะนะอีกคนหนึ่งอายุน้อยเนี่ยเวลาเราเข้าไปในกระบอกเงินเดือนเนี่ยเขาดูแค่วุฒิแล้วเขาดูแค่ตำแหน่ง แล้วเขาจับชนเลยปึ๊ชโอเคไหมครับดังนั้นเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าเออไม่เป็นไรเราเริ่มต้นพอๆกับเด็กใหม่ก็ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ติดโอเคไหมและถัดมาข้อที่ สาม ครับน้องก็คือเรื่องเกี่ยวกับการปรับตัวพี่บัสต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าเวลาที่เราเข้าไปในระบบจริงๆเนี่ยทุกคนก็อยากเติบโตหมดแหละบางคนอยากจะขอทุนต่อปอโท บางคนอยากจะขอแบบเขาเรียกว่าแนวทางการเติบโตต้องไปอบรมนู่นนี่นั่น ระหว่างเด็กใหม่ๆเออหัว fresh fresh กับพวกเราที่อายุอาจจะเริ่มเยอะเข้าไปเนี่ยหากน้องบอกว่าเออพี่บัสที่จริงหนูก็ไม่ติดนะหนูก็พร้อมปรับตัวข้อที่ สาม ก็จะไม่ได้มีความกังวลโอเคไหมครับและนี่คือ สาม ข้อสำหรับข้อกังวลนะครับที่เขาเรียกว่าถ้าอายุเยอะแล้วเนี่ยที่มีคนถามมามีอะไรต้องดูบ้างนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเรารับได้ทุกอย่างก็จบโอเคไหมและใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมอีกสามารถคอมเมนต์บอกพี่บัสได้เลยครับและอย่างที่บอกนะครับตอนนี้เนอะมีโปรนะครับสำหรับแนวข้อสอบท้องถิ่นนะครับตอนนี้ที่เรียกว่าเป็นหนังสืออย่างเดียวไม่พอ แต่มีการแถมคอร์สเรียนออนไลน์เข้าไปพร้อมกับ planner ครบละเอียดครบทุกวิชา หากใครสนใจนะครับก็กดที่จิ้มที่คูปองด้านล่างได้เลยแล้วเจอกันในคอร์สนะครับ